ของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็เร่งตัวขึ้นในช่วงบ่ายๆนะคะ ก็มีเรื่องของ ข่าวเกี่ยวกับการพิจารณายกเลิกตัวพรกฉุกเฉินเข้ามานะคะ ช่วยผลักดัน การฟื้นตัวของตลาด แล้วก็รวมไปถึงเรื่องการเก็งกำไรเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายด้วยนะคะ ซึ่งจะมีการประชุมกนง.กันในวันนี้นะคะ ซึ่งทำให้เซ็ตเนี่ยบวกปิดบวกไปกว่า สิบห้าจุดสองสาม จุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่จุดสองแปด จุด ตลาดหุ้น วันนี้นะคะ ก็มองว่า ปัจจัยภายนอกที่ดูค่อนข้างกดดันในเชิงลบนะคะ ก็มีการร่วงลงของราคาน้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะ หลายๆตลาดในเช้านี้เนี่ยเปิด อยู่ในแดนลบนะคะ เป็น เรื่องความกังวลใจที่สืบเนื่องมาจากการเติบโตและก็เสถียรภาพของเศรษฐกิจจีนเป็นหลักนะคะ ตอนนี้ก็มีความกังวลเรื่องของการ default ตัวตราสารหนี้นะคะ ก็คง เป็นแรงกดดันจากภายนอก ส่วนปัจจัยภายในของเราถือว่าค่อนข้างมิกซ์นะคะ มีทั้งในเรื่องของ การ จับตาดูเรื่องศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาตัว เอตัว วินิจฉัยเรื่องพรบเงินกู้สองล้านล้านนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะ ซึ่ง ก็ยังมองว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ผ่านนะคะสำหรับในในแง่ของพรบเงินกู้ อีกประเด็นหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของกนง.ที่จะประชุมเรื่องการพิจารณาเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้เรายังมองว่ามีโอกาสที่ จะมีการปรับลดตัวอัตราดอกเบี้ยลงนะคะ ซึ่งน่าจะ เป็นผลในเชิงบวกต่อตลาดได้บ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นภาพที่ดูค่อนข้างมิกซ์จาก ปัจจัยภายในของเรานะคะ ทำให้เรามองว่าในระยะสั้นเนี่ยบรรยากาศการลงทุนอาจจะมีความผันผวนและมีโอกาสที่จะมีการดีดขึ้นไปได้บ้างนะคะ ซึ่งเราก็มองแนวต้านสำคัญไม่ได้ไกลมากนักนะคะ จากระดับปัจจุบันคือแถวๆ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะ ซึ่งเรายังมองว่าน่าจะถือว่าเป็นจังหวะในการทยอยขายทำกำไรออกไปบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของหลายๆปัจจัยที่แวดล้อมตลาดอยู่ในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกลยุทธ์หลักก็คงเน้นเรื่องของการทยอยขายในช่วงดีดตัวนะคะ ในบางจังหวะแนวต้านมองที่ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ หนึ่งสามแปดศูนย์ นะคะ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งสามห้าเจ็ด หนึ่งสามสี่ห้า นะคะ พอร์ตระยะสั้นนะคะ ยังคง บี บี แอล Centel In Touch แล้วก็ เอส ที เอ นะคะ วันนี้ปรับเรื่องของการเก็งกำไร เอ เอ วี เข้ามาที่ สี่บาทห้าสิบ นะคะ ก็เลือกลุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างชาติกลับมานะคะ ถ้าหากมีการพิจารณา ยกเลิกตัวพรกฉุกเฉินนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็มีกำหนดจะสิ้นสุดอายุในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ในระหว่างนี้ก็คงจะมีข่าวคราวเรื่องของการพิจารณาเรื่องการยกเลิกหรือว่าจะยืดอายุการใช้ออกไปนะคะ ก็น่าจะเข้ามาเป็นหนึ่งปัจจัยที่เข้ามากระตุ้นตัวตลาดได้นะคะ ในส่วนของหุ้นที่ครบเกณฑ์ cash balance นะคะ ครบไปแล้วมีหนึ่งตัวคือ ไอ เอฟ อี ซี นะคะ ส่วนตัวที่คาดว่ามีโอกาสจะติดมีสองตัวนะคะ คือตัวจุฑาแล้วก็ตัว เอส แอล ซี นะคะ ส่วนหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานนี้ที่เรา นำเสนอตัว บี ที เอส เข้าไปก็ยังซื้อไม่ได้นะคะ ราคาดีดตัวขึ้นไปนะคะ แล้วก็ในวันนี้เราขอ exit ตัว พี ที ที จี ซี ออกไปก่อนนะคะ ที่ เอ ที โอ นะคะ เพราะว่าเราแนะนำมาครบหนึ่งเดือนนะคะ ก็เป็นไปตามเกณฑ์ที่จะปรับออกไปก่อนนะคะ ตัวที่เหลือถือต่อคือตัว InTouch นะคะ ปตท.สผ.นะคะ Major ที วี ดี นะคะ ขอนำเสนอเพิ่มสี่ตัวนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็คงเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันเรื่องของการพิจารณายกเลิกพรกฉุกเฉินที่จะมีลุ้นไปจนถึงอีกสัปดาห์หน้านะคะ ก็ในแง่ของหุ้นที่นำเสนอเข้ามานะคะ ตัวแรกคือตัว ซี พี เอ็น นะคะ ก็มองเรื่องของการดำเนินงานของ Central World ที่เป็นศูนย์ใหญ่ของ ซี พี เอ็น ก็ดีขึ้นนะคะ ในด้านของปริมาณการสัญจรหลังจากกปปสเนี่ยได้เปิดการจราจรแยกราชดำรินะคะ ในขณะที่แนวโน้มการยกเลิกพรกฉุกเฉินเนี่ยก็จะทำให้การท่องเที่ยวกลับมามีมากขึ้นนะคะ ภาพของ traffic ในศูนย์ของ ซี พี เอ็น ในกทมก็น่าจะดียิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ในสภาวะตลาดผันผวนเนี่ยธุรกิจเช่าของ ซี พี เอ็น น่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดีท่ามกลางความเสี่ยงที่ต่ำนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยกำไรในปีนี้ยังมีแนวโน้มเติบโต แล้วก็จะมีโครงการใหม่เปิดใหม่ปีนี้อีกสามแห่งนะคะ อีกทั้งอาจจะมีการประกาศโครงการใหม่เพิ่มเติมใน Opportunity Day and Analyst Meeting นะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ด้วยให้เข้าซื้อที่ สี่สิบสาม บาทนะคะ เราทำกำไรที่ สี่สิบหกบาทห้าสิบ ตัดขาดทุนที่ สี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้า นะคะ ตัวที่สองคือเอราวัณนะคะ ก็อยู่ในกลุ่มโรงแรมมองเรื่องของเอ่อการพิจารณายกเลิกพรกฉุกเฉินเป็นหลักนะคะ น่าจะเป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้เห็นการฟื้นตัวของกลุ่มท่องเที่ยวแล้วก็โรงแรมนะคะ อีกทั้งถ้ามองในแง่ของสัดส่วนแล้วเนี่ย เอราวัณเป็นโรงแรมที่มีสัดส่วนรายได้จากโรงแรมในกรุงเทพราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รายได้รวมนะคะ ซึ่งก็จะได้ประโยชน์มากสุดนะคะ ในแง่ของเอ่อบริษัทเองเนี่ยยังเดินหน้าขยายโรงแรมใหม่ๆในต่างจังหวัดรวม สิบสาม แห่งนะคะ ตลอดปีตามแผนนะคะ ซึ่งเอ่อจะมีการเร่งทำโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมการตลาดนะคะ พร้อมลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้เนี่ยจะเปิดโรงแรมสุดประหยัดนะคะ ได้แก่ Hop Inn ที่หนองคายแล้วก็มุกดาหารนะคะ คาดว่ากำไรสุทธิก่อนรายการพิเศษจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านบาทเติบโต สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เข้าซื้อที่ สามบาทเก้าสิบ รอทำกำไรที่ สี่บาทสิบ ตัดขาดทุน สามบาทเจ็ดสิบแปด นะคะ ตัวที่สอง มิ้นท์นะคะ ก็อยู่ในทำนองเดียวกันนะคะ ในสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันเนี่ยถือว่ามิ้นท์เป็นโรงแรมที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะคะ จากการที่มีการกระจายตัวของรายได้มากที่สุดในกลุ่มนะคะ โดยสัดส่วนรายได้ในกรุงเทพอยู่ที่ราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมนะคะ ประกอบกับได้ผลประโยชน์ทางด้านการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวนะคะ ถ้าหากมีการยกเลิกตัวพรกฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ถ้ามี ความคลี่คลายทางด้านการเมืองไปก็จะยิ่งดีนะคะ ในปี ห้าเจ็ด เนี่ยยังคงเดินหน้าขยายโรงแรมใหม่ๆตามแผนนะคะ แบ่งเป็นโรงแรมที่ลงทุนเองเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเจ็ด ห้องนะคะ แล้วก็โอ๊กอีก สามสิบเอ็ด สามร้อยสิบเอ็ด ห้องนะคะ และรับบริหารเพิ่มอีก หกร้อยสิบ ห้องนะคะ คาดกำไรสุทธิ สี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท โต สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ให้เข้าซื้อที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ รอทำกำไร ยี่สิบหกบาทห้าสิบ ตัดขาดทุน ยี่สิบสี่บาทยี่สิบห้า ตัวสุดท้ายที่นำเสนอเข้ามาคือ เอ เอ วี นะคะ ก็มองเรื่องของแนวโน้มการยกเลิกพรกฉุกเฉินในทำนองเดียวกันที่จะสนับสนุนเรื่องของนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะกลับเข้ามาในไทยนะคะ เอ เอ วี เนี่ยมีสัดส่วนนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมไปถึงเรื่องประเด็นรัฐบาลจีนที่ผ่อนคลายระเบียบทัวร์ศูนย์เหรียญนะคะ น่าจะทำให้ผู้โดยสารฟื้นตัวขึ้นนะคะ เอ่อ เอ เอ วี เองเนี่ยมีแผนขยายฝูงบินอีก แปด ลำนะคะ เป็น สี่สิบสาม ลำ ซึ่งก็จะเข้ามาในครึ่งปีหลัง หก ลำนะคะ รับช่วงไฮซีซั่นในไตรมาสที่สี่นะคะ ให้เข้าซื้อ สี่บาทสิบสอง นะคะ รอทำกำไร สี่บาทสี่สิบ ตัดขาดทุน สี่บาทแปด สตางค์นะคะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ